สวัสดีครับ พิชญ์ จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องสมุนไพร ดอกเหลืองอินเดีย สีเหลืองเนี่ยครับ ดอกเหลืองอินเดีย แต่เป็นสีม่วง นั่นเป็นดอกอัญชันนะครับ แต่เราจะมาคุยเรื่องดอกอินเดียกันนะครับ ในดอกอินเดียนี้ มีสารสำคัญ สองตัวครับ เหมือนดอกดาวเรืองเลยครับ ดอก ดอกเหลืองอินเดีย นี้มีสามารถช่วยบำรุงสายตาได้ ดอกเหลืองอินเดีย มีสารรูทีนและ ซีซันทีน ซึ่ง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยลด ความ เสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆของ ดวงตา เช่น การเสื่อมสภาพ ของจอประสาทตาหรือ โรคต้อกระจก เนื่องจาก เนื่องจากนี้ดอก โอ้ขออภัยนอกจากนี้ ดอกเหลืองอินเดีย ยังมีคุณสมบัติในการ ช่วยลดการอักเสบ และช่วยให้ ดวงตา สดชื่นขึ้น สำหรับการทำชาดื่ม จากดอกเหลืองอินเดีย เราสามารถทำได้โดยการ แช่ดอกเหลืองอินเดีย ในน้ำร้อน น้ำร้อน น้ำเดือด ถ้าน้ำเดือดจะดีกว่านะ น้ำร้อนนี่ ไม่สามารถ ไม่สามารถจะสกัดสารบางตัวออกได้ ถ้าในน้ำเดือดนี้ ก็สามารถสกัดได้ จากนั้น จึงเติมน้ำอ๋อ เรา ทำในน้ำเดือด แล้วเราก็เพิ่มน้ำ คือเราต้มให้เดือดแล้วอ่ะ แล้วก็ปิดไฟแล้วเราก็มาเติมน้ำ และ ดื่มได้ เลย ชาดอก เหลืองอินเดีย มีรสชาติหอมหวาน และสามารถช่วย ให้รู้สึกผ่อนคลายได้ ดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ย คือทำให้เรา